สวัสดีครับเพื่อนๆที่น่ารักทุกคน ถ้าพูดถึงขนมไทยโบราณ ก็เห็นจะเป็นสิ่งนี้แหละครับ แต่ในปัจจุบันก็อาจจะหลงลืมกันไป ไม่มีใครทำกิน ทำขาย นั่นคืออะไรครับ นั่นก็คือ เมนูไข่หวาน จะมีวิธีทำอย่างไร ติดตามได้เลยครับเพื่อนๆส่วนประกอบก็จะมีง่ายๆ ก็มีไข่ไก่นะครับ มีเกลือ น้ำตาลทราย เราใช้ชนิดที่ไม่ขัดสีนะครับ แล้วก็ ขิงแก่นะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวมาทำกันเลยครับเพื่อนๆลำดับแรกเราก็ทำความสะอาดขิงก่อนนะครับเพื่อนๆ ใช้ขิงแก่นะครับ แล้วก็ใช้ค้อนขูดนะครับ บริเวณเปลือกด้านนอกนะ อย่าใช้แค่นี้พอนะครับเพื่อนๆนะ นี่ขูดรอบๆนะครับเพื่อนๆนี่ขูดแบบนี้มันก็จะออกแล้วเปลือกนะครับ ถ้าเพื่อนๆใช้มีดเนี่ยแหมคุณค่าทางอาหารจะหมดเลยนะครับเพื่อนๆเพราะว่า ส่วนน้ำมันระเหยของขิงเนี่ยมันจะอยู่บริเวณ ใกล้ๆกับเปลือก นะด้านนอกนะครับ เพราะว่า นี่นะครับ เราก็ นะขูดแบบนี้นะฮะให้หมดเลยนะครับเพื่อนๆก็สะอาดเรียบร้อยดีแล้ว เสร็จแล้วเราก็ทำการทุบขิงเลยนะครับทุบใช้ทุบนะครับ แล้วก็หั่นเป็นชิ้นใหญ่ๆขนาดนี้นะครับเพื่อนๆ ใช้ประมาณสัก2ชิ้นพอนะครับสำหรับวันนี้นะครับ เราก็ตั้งกระทะ ตั้งหม้อนะครับ ต้มขิงก่อนนะครับเพื่อนๆนี่ใส่ลงไปเลยนะครับ เราจะทำการต้มขิง ใช้เวลาประมาณ 10-15 นาที แล้วแต่เพื่อนๆว่าจะชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยนั่นเองครับเพื่อนๆ และน้ำที่เราใส่ลงไปนะครับ ก็ใส่ให้พอท่วมไข่นะครับเพื่อนๆ พอท่วมไข่ เพราะว่าเดี๋ยวเราตอกไข่ใส่ลงไปเนี่ย มันจะได้ไม่ติดก้นกระทะครับเพื่อนๆพอได้เวลาเราก็เติมใส่นี่เลยฮะ น้ำตาลลงไปเลยครับเพื่อนๆ แล้วก็ตามด้วยเกลือเล็กน้อยนะครับเพื่อนๆ ใส่เกลือลงไปเล็กน้อย เพื่อตัดความหวาน ความเผ็ด เสร็จแล้วเราก็หรี่ไฟนิดนึงนะครับ แล้วก็ใส่ไข่ไก่ลงไปนะครับ ทีละฟองนะครับเพื่อนๆ นี่ เราเอาขิงออกมาก่อนก็ได้นะครับ เพราะไม่จำเป็นแล้วนะครับ น้ำขิงออกหมดแล้วนะครับ เราก็เอาออกก่อนนะครับ นี่ นะหรือเพื่อนๆอาจจะดับไฟไปเลยก็ได้นะครับ ใส่ทีละฟอง เพราะจะทำให้ไข่เนี่ยมันไม่แตกนั่นเอง นะเราตอกไข่ใส่ถ้วยก่อน แล้วก็ใส่ลงไปทีละฟองนะครับ ฟองที่2ครับเพื่อน แบบนี้นะครับ แล้วก็ตอกไข่ใส่ลงไป นะ ไข่หวานเนี่ย ปัจจุบันก็ได้วิวัฒนาการมาเป็นขนมไทยๆอีกชนิดหนึ่ง เพื่อนๆรู้ไหมว่าคืออะไร ใส่แป้งกลมๆแล้วก็ ใส่ กะทิ นั่นก็คือ บัวลอยไข่หวานนั่นเองครับเพื่อนๆนี่ ก็รอ พอเสร็จแล้วเราก็เปิดไฟอีกครั้งหนึ่งนะครับ รอให้ไข่สุก แล้วแต่เพื่อนๆชอบ ว่าจะ สุกมากสุกน้อยนะครับบางคนก็อาจจะเป็น สุก ไม่มากนะครับ ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับ นี่ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราไป ยกใส่จานเสิร์ฟรับประทานครับ ก็เป็นเมนู ชาวบ้านดั้งเดิมนะครับเมื่อทำไร่ทำนาทำสวน หมดเรี่ยวแรงแล้วก็มาโดบไข่นั่นเอง กับน้ำขิงนะครับ แล้วก็ใส่น้ำตาลนะครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบน้ำขิงก็ไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้นะครับเพื่อนๆนี่ ก็รอไข่สุก โอเคนะครับ อย่าลืมนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปดีๆแบบนี้ กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้จะได้ทำคลิปต่อๆไป นะกดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับเพื่อนๆ นี่และนี่ก็คือเมนู อาหารไทยโบราณขนมไทยโบราณ ไข่หวาน นี่จับใจนะครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีนะครับไปละกิ๊บกิ๊บไปละไปละยกขึ้นโต๊ะ จ้า เนื้อเนื้อเน้นเน้นหอมกุ่นชา